ตามล่าตัวละครที่อยากจะได้นะครับ ก็ เป็นน่าจะเป็นทางด้านสาย วิเศษนะครับ THO กับ สาย BEH นะครับ ก็ตัวที่ผมจะตามล่าผมมีกับหมดแล้วแหละตัวดีๆตัว เอ๊ะในเกมผมไม่อยากได้มีของมากที่สุดนะ อยากได้ซันจิครับ ฟูจิก็ได้ หรือไม่ก็มีฮอกนะครับ นี่ก็ได้นะ แต่ไอตัวข้างบนไอตัวนี้แล้วก็ยุงมาจากตัวนี้ผมไม่อยากได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเปิดได้ไหมนะครับ ถ้าผมลงทุนมา74ถังเหล้านะครับ ก็ต้องไปกดที่ฝั่งเอถ้าผมได้เอสผมเสียใจผมไม่อยากได้ แต่ก็มีประโยชน์อย่างอัพดาวได้ เราไปกดแบบเบาๆก่อนนะครับ เบาๆค่อยๆผ่านไปทีละช่องผมก็สามารถสุ่มได้ ถ้าจะไม่ผิด7รอบ ครับสุ่มประมาณ7รอบนะ ใช่ผมสุ่มได้7รอบ ก็เลยกดผิด
วิธีนับไก่ก็ทำ วิธีนับไก่ก็
โอ้
วิธี
ได้กราฟโง่ๆมาตัวหนึ่งนะครับ
วิธีนักบวชนักที่
เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเบาๆบ้าง ไม่ออกไม่น่าจะออก SR สักตัวก็ได้ ได้5รอบครับ เป็นนักบวชโอรูสไม่อยากได้นะน่าจะไม่ได้แล้ว น่าจะไม่ได้นะ เดี๋ยวผมมาหนึ่งนะผมได้โบนัสอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมได้พวกนี้อะผมไม่เข้าใจ ต้องมาแล้วมั้งอย่างงกเลย โอ้มาถึงได้ หมายถึงเกลือมาเนี่ยไอ้สัตว์ อัตรามันแค่ 1% เองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เย้นะครับ ผมได้เจ้าตัวทางด้านของจะเป็นผู้สอนลูฟี่นะครับเลลี่ออกนะครับ หรือถ้าออกมาสักตัวถือว่าดีใจแล้วเพื่อนๆ ดูอัตรา SS เท่ากับ 1% นะครับ นี่ไหม ผมได้เลลี่มาตัวหนึ่งนะครับ ผมถือว่าก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วแหละ อัตราไม่ก็น้อยๆอยู่ด้วยอัตราน้อยๆเนี่ยเราควรจะดีใจไว้ก่อนนะครับ เราได้เลลี่ แต่ผมก็ไม่ใช่สายที่ผมอยากได้อยู่ดีแหละ ไปตัวต่อครับ เป็นสาย AGI ไม่ใช่ เรียกว่าไม่ได้นะครับ ตัวสุดท้ายไม่น่าจะออกแล้วมั้ง ออกครับดูที่เกลือแม่งนี่แหละออก โอ้เดี๋ยวรับก่อนรับของทั้งหมดที่ได้กันก่อนนะครับ ได้ที่สุ่ม SS มาอีกหนึ่งอันหรือเปล่า ใช่ผมได้มาหนึ่งอัน แล้วก็จะได้ไปทางได้ชุดเกราะให้ผมมาสุ่มอีก เหมือนกับเขาจะให้กูสุ่มไม่ได้ไอ้เจ้านะ แต่ผมคิดว่าผมคาดว่าไม่น่าจะออกแล้วแหละนะมันเกลือจริงๆ ไม่น่าจะออกแล้วแหละนะครับใช่ไม่น่าออกจริงๆกดสุ่มอีกทีนึงนะครับน่าจะได้เกลือ ตัวซ้ำๆโอเคผมได้ชอปเปอร์นะครับไม่ใช่ชอปเปอร์พ่อง ได้ตัวอะไรจะ ได้ตัวนี้นะโอ้เกลือ ได้อะไรนะมันชื่ออะไรแล้วนะนี่ผมได้ที่สุ่มมาอีกนะครับแล้วผมก็ได้ใบมานะครับท่านผู้ชมถ้ามีแสงกวางขอไปล่วงหน้าด้วย ผมก็ได้ดังนี้นะครับอุ้ยคุ้มเหมือนกันนะเดี๋ยวผมอัพดาวก่อนเป็นขึ้น2ดาวให้ได้แล้ว
25 บาทนี่
อัพได้แล้วนะครับอัพขึ้นดาวเนี่ย เดี๋ยวผมอัพดาวก่อนนะอัพเป็น4ดาวเลย เราต้องใช้ตัวละคร4ตัวนะครับที่เป็น ไอธรรมดาสายทั่วไปสายนี้แหละแล้วก็ใช้อัพนะครับ แต่ถั่วต้องการใช้เยอะหน่อยนึงนะครับ
ไม่เอาไหนก็เลยไม่
นะครับแล้วที่เหลือผมก็ ขึ้นดาวตึงๆไปเลยนะครับ บอกเลยว่าจังหวะนี้ผมอัพได้รัวๆเลย หมดแล้ว เหลือลุจิอยู่นะครับฝั่งนี้ก็หมดแล้ว ใครว่าผมเกลือบ้าง ผมว่าคิดว่าตัวเองว่าเกลือนะกูเกลือเลยแหละ เนี่ยกากๆหน่อยนึงนะครับ ไม่น่าจะหน่อยนึงแล้วเยอะ เน็ตผมมันกาจอกนะครับ แล้วก็ได้ที่สุ่มมานะแต่ผมคาดว่าโอกาสการได้ผมก็ไม่น่าจะได้แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะเฟลนะคลิปนี้เนี่ยเฟลเลยแหละ แต่เราไม่เป็นไรหรอกเราคิดว่าเรามีดวงอีกนิดนึง
ตึงตามนี่หน่อยตึงกินแรงนั่น
กดสุ่มไปอีกนะครับผมไม่ยอมถ้ามีเสียงกวางขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ผมไม่ยอมท่านผู้ชมตึงว่ะ ผมไปที่การค้าก่อนผมจะแลกของนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไปร้านค้าผลปีศาจก่อนนะครับร้านค้าผลปีศาจกุมุกุมุ ไข่มุกไข่มุก ก็แลกเป็นอันนี้ได้นะครับ เราแลกมาก่อนนะครับ นี่เราได้อันนี้มานะครับ มา แล้วเราไปสุ่มกันต่อนะครับ ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมผมต้องได้อะวันนี้ผมต้องได้ ไม่ยอม5รอบครับ ถ้าเอสออก5รอบนี่มันก็เวอร์เกินนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะออกกดรอบหนึ่งมันไม่ค่อยมีโอกาสใช่ไหมผมว่าละ ไปเล่นของใหญ่กันเลยนะครับ ว่าผมจะได้ตัวอะไรกลับมา เดี๋ยวผมกดอันเล็กก่อนนะ กดได้2อัน นี่ได้หมีแบร์มา กดไปครับ รอบที่1ได้เลยได้ใครไหมผมไม่เล่นซะด้วยสิ ซวยแล้วใช่ไหมเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ ถ้ามันแบบได้ตัวอื่นอะที่ผมเล่น มันก็ได้อยู่แต่แบบ ก็ต้นทุนเข้าใจรู้ไหมแบบผมไม่เล่นอะ เอามาเพื่อประมาณนั้นแหละ ผมอยากได้เป็นทางด้านซันจิใช่ไหม นี่ไง สามารถเอาได้แล้ว ดูซันจิ หลักๆผมมีเกือบจะหมดแล้วแหละนี่ ครับกดไป ทีเราได้ซันจิ SS มานะครับ เดี๋ยวเราจะอัพดาวให้ชอปเปอร์ต่อนะ เดี๋ยวเราขอรีตัวละครที่ไม่ใช้ก่อนนะท่านผู้ชม นี่ รีแม่งไม่ใช้ตัวนี้กูไม่ใช้ อ่ะ พอบอกว่า เดี๋ยวผมอัพดาวให้ชอปเปอร์ ไม่ใช่แฟรงกี้สัตว์เรียกผิด อ่ะหนึ่ง ตัวละครดาวแม็กด้วยไอ้สัตว์ดาวแม็ก แต่ว่ากลายเป็นดาวม่วงเนี่ย ต้องอัพด็อกเตอร์หน้าโง่นี่เหรอ โอ้โหดาวม่วง ไอ้ดาวม่วงไอ้ชิบหาย เราได้ไปทางด้านของชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะมาแล้วก็ที่สุ่มนะครับ มันมีแค่นี้จริงๆด้วย นี่ครับทางด้านของชุดเกราะเนี่ยผมได้มาเยอะมากนะครับ เยอะแยะตาแปะ เดี๋ยวเอาซีซ่าคราวก่อน เอ้าทำไมกระเป๋าแม่งมาเต็มวะไอสัตว์ เนี่ยก็กากอีกโอ้ ผมไก่มากตอนนี้ ผมเปิดซีซ่าคราวก่อนนะครับท่านผู้ชม มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีตัวละคร ไหนวะซีซ่าคราวอยู่ไหน นี่ซีซ่าคราว ซีซ่าคราวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว สี่ตัววะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัพขึ้นดาวม่วง โอเคครับ ซีซ่าครับ ดาวม่วงแล้ว เดี๋ยวเราไปรีตัวละครต่อนะครับ วันนี้ชอปเปอร์ผมต้องสี่ดาวให้ได้ แล้วฉันบอกโอ้อยากได้สี่ดาวอะไรกันนั้นเนี่ย เดี๋ยว มาไปสายตัวไก่นะครับ เราจะเอาเลียมะตัวไก่กาลีไหม หลอมกับ ชอปเปอร์ ไม่ใช่คุณเป็นโรคอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม เรียกผิดคนเสมอเนี่ย โอเคครับ แฟรงกี้ผมก็ได้แล้วนะครับ เป็นสี่ดาวเรียบร้อยแล้ว ก็ ส่วนตัวใคร ก็สับ ก็ได้อะไรมาเนี่ย พวกผมก็ได้พวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ใช่ไหม เออใช่ใช่ได้พวกอุปกรณ์โง่ๆพวกนี้ ถ้าส่วนตัวใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับ บาย